ข้อที่ 10เขาบอกว่าโรงงานแห่งหนึ่งมีตู้อะไรนะ30 ใบโอเคครับโดยที่วางเรียงกันเลยแต่ว่าทุกตู้มีช่องสำหรับใส่ ของเป็นจำนวนที่เท่าๆกันเช่นแบบ ตู้1ได้10ได้10ได้10ใส่ของได้10เนี่ยทุกช่องมีหมายเลขกำกับไว้ช่องละ1หมายเลขโอเคครับแล้วไงต่อแต่ละช่องจะมีหมายเลขที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะโดยที่ตู้ที่1มีหมายเลขเป็น1ถึง12อันนี้ก็คือช่องละเท่าไหร่สล็อตละ12ช่องปะ
ใช่
คือสุดคูณแม่12น้องๆสังเกตจากตัวหลังสุดสุดคูณแม่12เขาถามว่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถามว่าตู้ที่25เป็นเท่าไหร่ถามว่าตู้ที่25แป๊บนึงนะช่องหมายเลขในข้อใดอยู่ในตู้ใบที่25งั้นพี่จิวไปหาตัวท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวไล่ลบย้อนกลับมานะพี่ยึดตัวท้ายก่อนนะยึดตรงนี้นะไอ้วงกลมเนี้ยสุดคูณแม่12ง่ายมากเลย หนูใช้อย่างนี้เลยเอาแบบง่ายๆเลยนะลูกไม่ต้องใช้สูตรเลยก็ได้นะ
200
มันคือ
ใช่
12 1 12 12 2 24 12 3 3 6ถูกไหมงั้นเขาถามที่อะไรนะตู้ใบที่25งั้นก็ต้องเป็นอะไร
อืม 25
12 25ถูกไหม ก็เลยได้เป็น หรือ25 ตัว12หนูจะได้ออกมาเป็นอันนี้50
300
25ได้300แสดงว่าหมายเลขตัวสุดท้ายคือ300ตามทันปะ
ทัน
แล้วย้อนกลับไปลบไปเท่าไหร่อันนี้น้องๆสังเกตดู
11
ทุกก้อนจะลบไปทีละเท่าไหร่11ลบ11หมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะลบไป11ก็จะเหลือ
289
289ป่ะ
ใช่
ซึ่งไอเลขดังกล่าวจะต้องอยู่ในช่วงนี้ก็คือ290ตอบข้อ4ได้ทันทีเลย จบและพี่ถามเพิ่มเติมนะถ้าไอตรงช่วงนี้3ช้อยแรกตรงเนี้ยมันคือตู้ใบอะไร
ขอบคุณ
ใบที่25ป่ะเอ้ย 24ป่ะ
ยี่ 24
และอันนี้ก็คือตัวแรกเริ่มต้นป่ะเริ่มต้นของใบที่26 ป่ะ
อันนี้ 26 ใช่
อันนี้เพิ่มเติมครับ ข้อนี้ไม่ต้องใช้สูตรใช้อย่างนี้แทนง่ายกว่าแล้วก็เทียบหนูใช้สูตรป่ะหรือว่าอะไรหนูใช้เทียบอย่างนี้
หนูก็ทำอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยพี่ว่า work กว่านะครับบางทีไม่จำเป็นนะใช้ sense เราก็ได้นะครับในการไล่